ไส้กรอกแฮมเบคอนค่ะขนมปังขนมเบเกอรี่นะคะที่มีส่วนผสมของพวกเนยเทียมหรือว่ามาการีนผสมอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปแบบแช่แข็งนะคะกาแฟที่ใส่ครีมเทียม หกอาหารเช้าที่ยิ่งกินยิ่งทำร้ายไตของเรานะคะถ้าวันนี้เราอยากจะดูแลสุขภาพนะคะและไม่อยากทำร้ายไตของเราอยากให้มีไตดูแลร่างกายของเราไปนานๆนะคะเราก็ควรที่จะเลือกทานนะคะอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงที่จะเป็นผู้ป่วยโรคไตในอนาคตนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าหกอาหารเช้าที่เรายิ่งกินยิ่งทำร้ายไตของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะอย่างแรกค่ะนั่นก็คืออาหารเช้าที่สะดวกทานง่ายนะคะพวกไส้กรอกแฮมเบคอนค่ะรวมไปถึงอาหารที่ผ่านการแปรรูปต่างๆนะคะซึ่งจะมีปริมาณโซเดียมสูงมากๆนะคะเราควรหลีกเลี่ยงกลุ่มนี้นะคะอย่างที่สองค่ะนั่นก็คือกลุ่มของขนมปังขนมเบเกอรี่นะคะที่มีส่วนผสมของพวกเนยเทียมหรือว่ามาการีนผสมอยู่นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มไขมันทรานให้กับร่างกายของเราเราก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยนะคะอย่างที่สามค่ะเป็นอาหารกลุ่มของกึ่งสำเร็จรูปค่ะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะที่ทำง่ายนะคะแล้วก็อร่อยแล้วก็ทานได้เร็วนะคะแต่ปริมาณโซเดียมสูงมากยิ่งทานแล้วก็ไตทำงานหนักนะคะถัดไปอย่างที่สี่ค่ะนั่นก็คืออาหารสำเร็จรูปแบบแช่แข็งนะคะที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปที่แบบว่าเราเลือกเมนูนะคะแล้วก็มาอุ่นร้อนนะคะเสร็จแล้วเราก็ทานได้เลยตรงนี้ก็มีปริมาณโซเดียมสูงมากๆนะคะเพราะว่าเขาจะใส่โซเดียมเนี่ยมากกว่าอาหารที่เราเลือกแบบปรุงสุกสดใหม่พวกอาหารตามสั่งหรือว่าข้าวแกงแบบนี้นะคะเขาจะใส่โซเดียมมากกว่าปกติเนี่ยถึงสามเท่ากันเลยทีเดียวนะคะหรือว่าเราจะดูปริมาณโซเดียมที่ด้านบรรจุภัณฑ์ได้เลยว่าตอนนี้เมนูที่เราจะเลือกเนี่ยมีค่าโซเดียมเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยเช่นกันนะคะถัดไปอย่างที่ห้าก็คือกลุ่มของกาแฟที่ใส่ครีมเทียมเราก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะดื่มกาแฟจริงๆแนะนำเป็นกาแฟดำหรือว่ากาแฟที่ใส่นมสดแบบนี้จะดีกว่านะคะและอย่างที่หกค่ะนั่นก็คือกลุ่มของไข่ลวกค่ะไข่นะคะดีมีประโยชน์ค่ะแต่ส่วนมากแล้วเวลาเราทานไข่ลวกนะคะเราก็จะมีการใส่พวกซอสซีอิ๊วนะคะเข้าไปในปริมาณที่เยอะก็เป็นตัวเพิ่มโซเดียมค่ะก็ยิ่งทำให้ไตของเราทำงานหนักนะคะและหกกลุ่มอาหารเหล่านี้นะคะก็คือกลุ่มที่มีโซเดียมสูงนะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้รับโซเดียมเข้าไปเยอะมากๆนะคะโดยปกติแล้วเราควรได้รับโซเดียมไม่เกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะสำหรับคนปกติทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโรคไตหรือว่ามีโรคเรื้อรังอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะก็ควรได้รับโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทานอาหารเหล่านี้เข้าไปโซเดียมเกินต่อเนื่องทุกๆวันนะคะก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงและไตของเราก็ถูกทำลายไตเราก็เสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะและเราก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ป่วยโรคไตในอนาคตนะคะถ้าวันนี้ยังเป็นคนที่ค่าไตดีปกติดีอยู่นะคะและไม่อยากเป็นผู้ป่วยโรคไต ก่อนวัยอันควรหรือว่าไม่อยากเป็นผู้ป่วยโรคไตที่ต้องฟอกไตล้างไตในอนาคตก็หลีกเลี่ยงอาหารเช้าเหล่านี้นะคะและก็เลือกทานอาหารเช้าที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราก่อนนะคะเราจะได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดไปค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ